Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in UK. Welcome to Paris Valentine Channel.
ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหาอาหารไทยกินกันนะคะ ก็คือร้านนี้ปารีสเคยมาแล้วแหละ แล้วก็รสชาติมันเหมือนแบบ เหมือนอาหารที่ไทยเลยอ่ะก็คืออร่อยไม่แพ้กินที่เมืองไทยเลยนะคะ ชื่อว่าร้าน Addie House เอ๊ะ Addie Thai อะไรประมาณนั้นแหละทุกคนเดี๋ยว ไปดู <laughs> จำชื่อไม่ได้ Addie Thai นี่แหละประมาณนี้นะ แล้วก็อาหารมันค่อนข้างที่จะรสชาติแบบว่าแซ่บถูกใจคนไทยมากๆเลยนะคะ ทุกคนปารีสก็เลยมา ซึ่งร้านก็จะอยู่แถว Earl's Court เนี่ยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะคะ แล้วก็ปารีสมาคนเดียวก็คงไม่ได้กินเยอะหรอกแต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันน่ากินแค่ไหนนะคะ ทุกคน
Episode นี้เราจะเป็น episode การ recap TikTok ค่ะ วันนี้นะคะ recap TikTok ร้านแรกก็คือ Addie's Thai นี่เองจ้า ร้าน Addie's Thai ตั้งอยู่เลขที่ 121 Earls Court Road ลอนดอนนะคะ จากสถานี Earls Court Station เดินประมาณ 5 นาทีก็ถึงร้านแล้วค่ะทุกคน ร้านเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เปิดทานอาหารเป็น 2 ช่วงก็คือรอบเที่ยงถึงบ่าย 3 แล้วก็รอบ 5 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มนะคะ แต่ว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์ปิดดึกหน่อยเป็น 4 ทุ่มครึ่งค่ะ แต่เพื่อนๆต้องมาก่อนเวลาปิดนะสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยปารีสไม่แน่ใจว่าครัวเขาปิดกี่โมงก่อนร้านปิดนะคะ ยังไงลองเช็คก่อนที่จะไปทานนะคะทุกคน
ถ้าใครจะมาที่ร้านนี้โดยรถไฟนะคะ ก็ลงสถานีนี้เลยนะคะง่ายๆ Earls Court Station นะคะทุกคน แล้วก็ออกจากสถานีมาก็เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปทางนู้นเลยค่ะ ฝั่งนู้นเลย เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นป้ายแดงๆไหมคะนี่ Addie's Thai นะคะ ทุกคน เข้าไปแซ่บกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเมนูหน้าร้านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเมนูข้างในอีกทีหนึ่งก็ได้นะ อันนี้เป็น เวลาเปิดปิดของเขานะคะเผื่อใครจะมา
ปารีสมาคนเดียวไม่ใช่ช่วง peak time ก็เลยไม่ได้จองมาก่อนนะคะ ส่วนใครมาหลายคนเนี่ยจองมาก่อนก็ดีนะ มาส่องเมนูเครื่องดื่มกันค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเลือกเครื่องดื่มได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกอาหารค่ะ วันนี้ปารีสจริงๆรู้แล้วแหละว่าจะกินยำรวมเวอร์ค่ะ จานเดียวจบเลยหลายๆอย่างนะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นน้ำยำปลาร้าสูตรขั้นเทพเลยนะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีอาหารไทยอย่างอื่นมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูรายละเอียดเกี่ยวกับเมนูลองเข้าเว็บไซต์ลอง search ดูนะคะร้าน Addie's Thai ลอนดอนนะคะ แล้วก็ search ดูเมนูในเว็บก่อนได้จ้า สำหรับเครื่องดื่มแพรรี่ก็สั่งเป็นชาดำเย็นนะคะทุกคนจริงๆแพรรี่อยากกินโอเลี้ยงนะแต่ว่ามันไม่มีแพรรี่ก็เลยอะชาดำเย็นก็ได้ไหนไหนเดี๋ยวลองชิมดู ทุกคนชาดำเย็นเขาหอมมากเลยอะทุกคนชาดำเย็นเขากลิ่นหอมมาก มันมาแล้วทุกคนนี่ทุกคนดู กุ้งสดนี่ โอ้ย แล้วทุกคนดูนี่แซลมอนนี่แซลมอนเต็มคำแล้วนี่ปูทุกคน ปูสดโอ้ยสีใสๆมาก น่ากินมากหมูยอก็มีนะทุกคนแล้วก็มีเอดามะเมะนะถั่วและญี่ปุ่นแล้วแพรรี่ก็สั่งข้าวเหนียวมาด้วยนี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลย ทุกคนดูเนื้อปูสินี่หาไม่ได้ทุกร้านนะในอังกฤษนะบางร้านถึงจะมีนะนี่แซ่บๆแบบนี้แต่ว่าถือกล้องมือนึงแล้วก็ใช้มือนึงตักมันก็เลยไม่ถนัดนะตักได้แค่นี้นะทุกคนแต่ดูดีน่ากินเนาะ ส่วนแซลมอนสดๆก็มาเป็นชิ้นๆเลยนะคะทุกคนนี่โห ตอนนี้แพริสขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ แซ่บมากแซ่บมาก recap ร้านเด็ดใน TikTok ร้านที่ 2 นะคะ เรามากันที่สถานีรถไฟ Ravenscourt Park นะคะ แล้วก็จากสถานีรถไฟนี้เราเดินมุ่งหน้าไปที่ถนน King Street ค่ะ ใช้เวลาเดิน 5 นาทีก็จะถึงร้านที่เรามากันนะคะ นั่นก็คือร้าน Khun Pakin Thai ที่ตั้งอยู่ในผับชื่อว่า The Salutation ค่ะ เลขที่ 154 ถนน King Street ลอนดอนนะคะ ร้านอาหารเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ มีเป็น 2 ช่วงเวลานะคะ ก็คือเปิดช่วงเที่ยงถึงบ่าย2ครึ่ง แล้วก็ช่วง5โมงครึ่งถึง3ทุ่มครึ่ง ยกเว้นวันอาทิตย์ปิดเร็วหน่อยปิด1ทุ่มครึ่งค่ะทุกคน แต่เวลาครัวปิดเนี่ยน่าจะปิดก่อน ร้านปิดเวลาประมาณสัก 45 นาที ยังไงเพื่อนๆลองเช็ครายละเอียด detail กับทางร้านอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเวลาที่ครัวปิดหรือว่า last order นั่นเองค่ะ การมาที่ร้านนี้นะคะ มาโดยรถไฟได้ 2 สถานีนะคะ ก็คือสถานี Ravenscourt Park ที่เดิน 5 นาทีก็ถึงร้าน แล้วก็อีกสถานีหนึ่งก็คือสถานี Hammersmith นะคะ ถ้าลงสถานี Hammersmith เนี่ยจะเดินไกลกว่าหน่อยนะคะ เดินประมาณสัก 10 นาทีก็ถึงร้านค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนไทยชำระด้วยเงินสดนะคะ ลด 10% ค่ะทุกคน
การมาที่ร้านนะคะ ก็สามารถลงสถานี Hammersmith ได้นะคะ และหาทางออกที่เขียนว่าบอร์ดเวย์นะคะทุกคน ออกมาตามถนนนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงไปอย่างเดียวเลย นั่นคือร้านที่เราจะไปค่ะทุกคน ร้านนี้จะอยู่แถวแฮมเมอร์สมิธนะคะ ทุกคนจะเข้าไปใน ผับนี้เลยนะคะ ก็จะมีร้านไทยอยู่ด้วยกัน สวัสดีค่ะ
ร้านเขาก็จะอยู่ในบาร์แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับเครื่องดื่มเนี่ยเราก็ไปสั่งที่เคาน์เตอร์ได้นะคะนั่นนะคะ ไปสั่งที่เคาน์เตอร์เลยส่วนอาหารนี่เราก็สแกนเมนูสั่งดูเมนูออนไลน์เนี่ยนะคะแล้วก็สั่งกับพนักงานค่ะ หรือว่าจะขอเป็นเมนูกระดาษของเขามาดูก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะแพริสก็เอาเมนูใหญ่มาให้ดูเลยนะ เพื่อนๆได้เห็นรูปเลยว่าอันไหนมันน่ากินน่าสั่งบ้างนะ อาหารที่แพริสสั่งมาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนแพริสมาทานคนเดียวก็เลยสั่งแค่2อย่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าแพริสสั่งกลับบ้านด้วย แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปแพริสจะใส่ให้ดูนะคะ ว่าแพริสสั่งอะไรกลับไปทานที่บ้านเพื่อนๆจะได้เห็นอาหารหลายๆอย่างค่ะ ส่วนอันนี้ที่แพริสสั่งที่ร้านก็มีเมนูผัดผักบุ้งค่ะ แล้วก็เมนูยำปูม้านะคะอันนี้เขาก็ให้ที่แบบเหมือนหนีบแกะก้ามปูหรือเปล่าเนี่ยมาให้ด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนร้านนี้เด็ดมันก็คือเมนูนี้แหละค่ะที่มันเด็ด เพราะว่ามันเป็นยำปูม้าที่มาทั้งตัวเลยนะ ตรงที่มันเด็ดสุดสำหรับแพริสก็คือตรงกระดองปูนี่แหละที่ชอบกินมากเลยนะทุกคนดูดิโอ้โห โอ้ยน่ากินเนาะ
เรามาดูผักบุ้งกันบ้างนะทุกคนนะ ผักบุ้งเป็นผักที่ปาริสชอบกินมากที่สุดเลยนะทุกคน ผักบุ้งไฟแดง อร่อยมาก ปาริสอยากให้ดูในปูเนี่ยทุกคนดูดิ นี่ ปาริสต้องใช้สองมือแล้วแหละเดี๋ยวขอไปกินก่อนถ่ายไม่ได้ถ่ายไปกินไปไม่ได้
นี่แหละตรงนี้แหละที่รอคอยมา3วันค่ะทุกคน ที่บอกว่าต้องรอคอย3วันก็เพราะว่าเมนูนี้ไม่ได้มีทุกวันนะคะ ก็คือว่าถ้าใครอยากกินเนี่ยจริงๆต้องโทรมาสั่งจองล่วงหน้า3วันนะคะทุกคน นอกจากว่าวันไหนถ้าใครเข้ามาแล้วก็แบบว่ามีคนเขาสั่งเกินไว้แล้วโชคดีมีอย่างเงี้ย ถึงจะได้ทานโดยที่เราไม่ต้องจองนะคะ ว่าแต่ที่หนีบปูแบบนี้มันใช้งานยังไงคะทุกคนเนี่ยแพริสใส่แล้วไม่เห็นมันจะหนีบได้เลยเนี่ย
แพริสก็ซื้อกลับมากินบ้านนะคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็เริ่มจากข้าวผัดไก่นะคะนี่ แล้วก็มีส้มตำปลาร้า อันนี้ก็เป็นเล้งค่ะทุกคนเล้งแซ่บๆเลย ร้านนี้แบบอาหารรสชาติแบบ หายคิดถึงเมืองไทยอ่ะเพราะรสชาติแบบไทยๆ อันนี้ก็คือปูนะคะ ปูนี้นะคะ ต้องจองล่วงหน้า3วันนะคะ ทุกคน ต้องโทรไปสั่งว่าจะเอากี่ตัว แล้วก็อันนี้ก็คือคอหมูย่างจะมีจิ้มแจ่วด้วยนี่ โอ้ยอันนี้ละทีเด็ด ของร้านเนี้ยก็คือนี่เลยปูมาดูดิ แซ่บๆเลยทุกคนนี่ดูโหกล้ามปู แพริสขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน แล้วรสชาติอร่อยจริงๆร้านนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครว่างก็ไปกินที่ร้านได้นะ หรือซื้อกลับบ้านก็ได้จ้า
Recap TikTok ร้านไทยร้านสุดท้ายของเรานะคะ จะไม่ใช่ร้านอาหารค่ะ แต่เป็นร้านขายของชำในลอนดอนที่อยู่ไม่ไกลกับร้านคุณภาคินค่ะ ก็คือว่าสามารถขึ้นรถไฟมาลงสถานี Ravenscourt Park นะคะ แล้วก็เดินประมาณ 5 นาทีก็ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านนี้สมัยก่อนชื่อว่าร้านไทยสมายตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นร้าน Sriracha ค่ะ ก็จะมีของขายของไทยมากมายเลยนะคะ ทุกคนใครอยู่ในอังกฤษเนี่ยควรที่จะมาช้อปปิ้งนะคะ ถ้าอยู่ไม่ไกลก็มาร้านนี้ได้นะคะ ทุกคนของเยอะมากจริงๆ ร้านตั้งอยู่หัวมุมนะคะ เลขที่ 283ถึง285 ถนน King Street ลอนดอนค่ะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะ แต่วันอาทิตย์จะปิดเร็วหน่อยปิด 6 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้แพริสก็อยู่หน้าร้าน Sriracha Market ค่ะ ร้าน Thai Grocery store ค่ะ มืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าหนาวอังกฤษท้องฟ้ามันจะมืดเร็วค่ะทุกคน
อันนี้แพริสก็มาร้านไทยนะ ก็จะมีของไทยเต็มไปหมดเลย ปลาหมึก
อุ้ยดีใจแพริสเจอผงปรุงรสรสหมูทุกคน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแบบว่าหายากนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีน้อยไงทุกคนประเทศอังกฤษเขาห้ามนำเข้าแบบเนื้อหมูจากเอเชีย หรืออะไรที่มีส่วนประกอบของรสหมูอะทุกคน คือถ้านำเข้ามามันจะใช้เวลานานไงทุกคนมันก็เลยทำให้ของอะอาจจะแบบว่าขาดตลาดไง
สำหรับวันนี้นะคะแพริสก็ลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ